ก่อนครับ นะครับอ่า นะครับ เมนตัวนี้บ้องวนี้เนี่ย หกเจ็ดเจ็ดหกเนี่ย วันนี้ได้เดินทางมาที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านรุนตำบลอาโพน อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ พอดี เอฟ ซี มาจาก เชียงใหม่นะครับ มาจากเชียงใหม่แล้วก็ไก่นี่กระโดดขึ้นทะเบียนรถนะครับ กระโดดขึ้นทะเบียนรถสองสามรอบแล้วนะครับ ไก่ตัวผู้ไม่รู้กระโดดขึ้นทำไมนะครับ แอดจับภาพไม่ทันคือทะเบียนรถคันนี้นะครับ ขึ้นล้อขึ้นทะเบียนรถนะครับงงมากเลย รถตู้นะครับ แต่ไก่ก็ขึ้นทะเบียนรถ นี่เด้อตัวเลขนะครับที่ไก่ขึ้นทะเบียนรถนะครับเลขสวยด้วยนี่ นะสามหนึ่ง เจ็ดหก สามหนึ่งเจ็ดหกนะเป็น เป็นแนวทางเพื่อเป็นเลข ไปเที่ยวต่างประเทศวันนี้ก็ได้เด้อ เอฟ ซี นะครับ เสียดายกระโดดขึ้นทะเบียนรถ แอดถ่ายไม่ทันเดี๋ยวรอดูว่าจะกระโดดขึ้นอีกหรือเปล่านะครับ มาเป็นคู่ๆเลยนะครับ ครับ กระโดดขึ้นทะเบียนรถดีหรือเปล่าเดี๋ยวรถรถตู้ยังขึ้นนะนี่ เออจอมจอม จอมรถคันนี้อย่างเดียวเลยนี่ ขึ้นจะขึ้นบนหลังคาโว้ ไก่หลวงปู่นะครับไป ไก่ป่าก็มี ครับไก่ดูไก่ดูไก่ขึ้นทะเบียนรถครับ เอ ซี วนไปนี่กับรถนี่แหละ นี่ก็ที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงก็จะเจอไก่ เจอไก่เต็มนะครับ ไก่หลวงปู่ไก่ มีคนเอามา ถวายนะครับ ครับ สาธุสาธุ คุณเจ สวัสดีครับเจมาจากไหนนอ
มาจากเชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่ มาตั้งแต่เมื่อคืนกี่วันแล้วมาถึงนี่นี่
อ๋อพอดีมาหลายวันแล้วค่ะ
มาหลายวันเดินทัวร์เที่ยวเนาะ
จ้ะ
มาไหว้หลวงปู่กี่รอบเลยที่นี่มาที่นี่ครับผม
อะไรนะคะ
มากี่รอบเลยที่นี่
ครั้งแรกในชีวิตค่ะ
ครั้งแรกในชีวิต แต่เห็นไก่มันขึ้นทะเบียนรถนะเมื่อกี้นี่นะ
เหรอทะเบียนรถไหนคันนี้เหรอ
นี่รถตู้จากแปลกมากไก่มันกระโดดขึ้น
สาธุสาธุ
หลวงปู่
ขนลุก
คนลุกหลวงปู่ให้เลขอะไรบ้างเมื่อกี้ให้ยังได้ขอยัง
ขอค่ะขอแต่ไม่ได้ขอเลขขอให้อยู่ดีมีสุขแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวย
การงาน แต่ว่าหน้าแปลกเด้อทะเบียนรถคันนี้นะไก่ไก่กระโดดขึ้นนะสองสามรอบจ้ะ
จ้ะ จ้าจ้ะ
พอดีพอดีถ่ายไม่ทัน
โอเค
<laughs> จ้ะ สาธุสาธุ เอฟ ซี มาจากเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ วันนี้ก็มาตามพิทัศน์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราดูคลิปพิทัศน์ด้วยนะครับ ฝันตรงงวดได้หรือยังก็ไม่รู้นะครับแต่งวดที่แล้วเข้านะครับ สองศูนย์เก้านะครับพิทัศน์นะครับ ให้ดูบรรยากาศ นี่ครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงก็จะมี สัญลักษณ์ ที่เป็นมาตรฐานจริงคือไฟที่ไม่มีวันดับนะครับ กสิณไฟหลวงปู่ที่ไม่มีวันดับ นะครับ กสิณไฟหลวงปู่ที่ไม่มีวันดับอ่ะ เดี๋ยวพา เอฟ ซี มาถ้าใครเข้ามานี่แล้วก็อย่าลืม ต่อไฟให้หลวงปู่นะครับ ต่อไฟนะครับก็คือ จับ ฟืนแล้วก็ ดันเข้าไปให้ไฟมันไหม้นะครับเวลาเรามาแล้วก็ จะได้เป็นบุญเป็นกุศลเนี่ย มาแล้วก็ต่อไฟไฟก็ มีอยู่แล้วก็เราก็ดันเข้าไปนิดหนึ่งก็ได้นะครับ เอฟ ซี ดันอย่างนี้ก็อธิษฐานให้ สุขภาพร่างกายเราแข็งแรงนะครับ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับหมดเสนียดจันไรที่เรามีอยู่คอยหายไปนะครับ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ นี่คือกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวง ตัวเลขก็จะไปโฟกัสที่ ทะเบียนรถเมื่อสักครู่นี้นะครับเพราะว่ามาถึงปุ๊บก็ไกล กระโดดขึ้นทะเบียนรถ สามสี่ รอบนะครับเอสจับกล้องไม่ทัน ก็นี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นต้นไผ่แล้วก็มีว่าวเต็มนะครับ ส่วนใหญ่ว่าวหลวงปู่ก็จะไม่ไม่ท่านจะไม่ค่อยใช้แบบนี้เนาะ สีแดงสีอะไรก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ส่วนมากจะใช้เป็นสีเหลืองสีขาวนะเหมือนผ้าจีวรสบงเนาะ แล้วจะเป็นผ้าขาวเนาะ ถ้าสีพวกแดงแจดแดงแจนี่หลวงปู่อาจจะไม่ไม่เคยไม่ค่อยได้ใช้นะ หลายคนอาจจะซื้อมาจากที่อื่น เป็นว่าวที่สีแปลกๆนะครับมาถวายหลวงปู่ ก็ ส่วนใหญ่ก็หลวงปู่จะไม่ค่อยได้ใช้นี่คือกระท่อมละสังขารนะครับที่มี อะไรอยู่ดั้งเดิมนะครับ สามารถมาได้นะครับต้นมะขามที่หลวงปู่ปลูกก็สามารถมาขอเลขได้นะครับ สามารถมาส่องดูตัวเลขเพื่อมีนะครับเป็นแล้วแต่ ความเชื่อส่วนบุคคลถ้าใครมีดวงก็จะได้นะครับ ถ้าใครมีดวงก็จะได้ตรงนี้นะครับ นี่คือกระท่อมละสังขาร นานแล้วครับยังไม่ได้ไปเอาเลขพญาบึ้งครับด้านหลัง เดี๋ยวมีเวลาก่อน จะพา เอฟ ซี ไปเอาเลขพญาบึ้งหลวงปู่สวงนะครับตอนนี้ยังนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะมีการห้ามสูบบุหรี่เหมือนกันนะ เอฟ ซี นะครับก็ แต่ส่วนใหญ่หลายคนมาก็ไม่ค่อยได้อ่านป้ายนะครับเพราะว่า นี่คือเสาดั้งเดิมที่กระท่อมหลวงปู่แต่ก่อนก็ยังมีอยู่เนาะ เสาดั้งเดิมแต่ก่อนก็ยังมีอยู่นะครับ อันนี้ถ่ายให้ชมบรรยากาศเอสไม่ค่อยได้ถ่าย ให้ชมบรรยากาศ ก็มีน้ำมนต์นะครับสี่สองน้ำมนต์นะครับ สี่สองงวดที่แล้วคนซื้อเยอะนะครับสองสี่สี่สอง นี่คือกระท่อมหลวงปู่ กระท่อมละสังขารหลวงปู่นะครับ ถ้าใครมาก็มาจุดธูป เก้าดอก ห้าดอกแปดดอกก็ได้แล้วแต่ว่าใครจะ ถ้าทางที่ดีถ้าเอาธูปมาด้วยก็ดีนะครับมาถวายเพื่อให้ ถ้าใครมาก็อย่า ซื้อธูปมาแล้วก็มาถวายนะครับ เพื่อได้แบ่งปันกัน จุดธูปบางคนก็จุดธูปเยอะ บางทีก็สิบเก้าดอกบ้างสามสิบหกดอกบ้าง ทีนี้ก็ธูป ก็ต้องใช้เยอะนะครับหลายคนมาก็ต้องจุดทุกคนต้องจุดเนาะ ก็เลยใช้เยอะถ้าใครอยากมี บารมี นะในการซื้อธูปซื้อเทียนมาก็ซื้อได้นะครับเฉพาะธูปนี่สำคัญมากซื้อมาไว้ให้ ญาติธรรมได้จุดไหว้หลวงปู่ได้นะเป็นบุญเนาะเป็นบุญนะครับ ก็สามารถซื้อมาได้หรือ ผ่านทางแอดก็ได้หรือผ่านทางทิศพันธ์ก็ได้นะครับถ้าใครมีเวลามานะครับ เลขมงคลตรงนี้โออีกแล้วนะครับ จำได้ไหมครับ ที่รางวัลที่หนึ่งที่ออก ตรงนี้คือ ศูนย์หกสามศูนย์หกนี่เป็น ตอนเข้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับนี่ สามตัวนะครับสามศูนย์หก เอฟ สี่ เก้าศูนย์หกนี่ ศูนย์หก ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับตอนนั้นเขาจะมาอีกแล้วนะครับเลขรางวัลที่หนึ่ง มาอีกแล้วตรงนี้นะครับเข้าบ่อย ให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอดูตรงนี้นะครับเลขถ้าใครไม่มีลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่ให้แคปหน้าจอตรงนี้แล้วก็ไว้ จับหน้าจับหลังซื้อนะครับ เข้าบ่อยมากตรงนี้นะครับเป็น เป็นไฮไลท์ของกระท่อมละสังขารหลวงปู่เลยตรงนี้นะครับตัวเลขถ้าใครไม่มีเลขก็มาส่องดูเด้อ ตรงนี้ที่กระท่อมละสังขารตรงที่มีรูปหลวงปู่ ไม่รู้ใครแปะอะไรไว้เนาะสีเหลืองๆโอ้แปะทองติด ปิดทอง นะครับก็จะมีว่าวเต็มเลยครับตรงนี้นะ ก็มากราบไหว้ได้เด้อที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวง ก็มา ไหว้ได้นะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน มาไหว้ได้นะครับ คลิปนี้ก็ก่อนที่จะลำลา เอฟ ซี กันไปนะครับก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านใครถูกเลขถูกหวยบางบ่อนะครับ ขอให้กดสาธุนะครับ หลายคนหลายท่านก็ถามแอดว่า มีคอนเทนต์ดีๆไหมที่นี่ครับแอดบอกว่ามีแต่หลวงปู่สวงนะครับ เพราะว่าขุมทรัพย์พญานาคนี่เดินสายหลวงปู่สวงนะครับหลายๆที่ติดตาม สายบุญของหลวงปู่นะครับ ที่ ผู้ที่ติดตามหลวงปู่แล้วก็ โชคลาภตามกระท่อมหลวงปู่นะครับ ไปไหว้ได้บุญนะครับ เราทำคลิปได้บุญด้วยได้โชคลาภด้วยนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับ ก็เป็นบุญวาสนาของ ช่องทิศพันธ์และคุมทรัพย์พญานาคอีสานนิวเพจนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ที่ชมอยู่ก็จะได้บุญด้วยกันนะครับ การเดินถ่ายทำคลิปแล้วก็เป็นเดินสายหลวงปู่สวงเดินการทำบุญก็ ทุกคนได้บุญนะครับ ก็มีความสุขนะสุขภาพร่างกายแข็งแรง ก็ให้มั่งมีสีสุขนะครับ มีโชคมีลาภด้วยกันทุกคนทุกท่านติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ ขอบคุณครับเราลากันไปขอบคุณครับ สวัสดีครับผม